อืม ตอนเฮ็ดเฟืองเฮ็ดเฟืองก็พอดีแซ่บๆเลยเฮ็ดเฟืองน้อยๆอืมเฮ็ดเฟืองตอนน้อยๆเนาะใส่พรกำลังเป็นไข่มัน
ไข่ไข่
ไข่เฮ็ดเฟือง
ไข่
มา
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้บ่าวต้อมกินอันกุ้งก้อยโคโยตี้
มา กุ้งเต้นครับมื้อนี้อู้กุ้งเต้นกุ้งเต้นสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องบางปลายสุขุสุขคนครับผมมื้อนี้กับพ่อกับบ่าวต้อม Channel อีกแล้วครับบ่าวต้อม Channel ได้เมนูแซ่บๆมาฝากพี่ฝากน้องอีกคือเก่ามื้อนี้อ่าเมนูแซ่บๆสาวไมพรมากับสาวไมพรสองคนครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้
พี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะมื้อนี้ก็ได้
อันนี้แกงหยังสาวไมพรนี่
เมนูแซ
โอ่
บๆคือ้เก่ามื้อนี้ได้เมนูแกงหน่อไม้เขาเอิ้นว่าอิหยัง
อู้เมนูแกงหน่อไม้
อ่า
อุ้ย
แหนงหน่อไม้
สาวไมพร แหนงหน่อไม้บ่นี่
แกงแหนงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟือง
อู้ยแหนงหน่อไม้ ใส่เห็ดเฟืองใส่
ใส่ ที่เด็ดกับผักหวานผักหวานบ่าวต้อม
ที่เด็ด อู้ยผักหวานยอดอ่อนเลยสวยเลย
ยอดอ่อนๆ แซ่บๆมื้อนี้มาสองเมนูเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เมนูกุ้งเต้น
อู้ยน้ำเป็นตานัวแห้ง ครับ โอ้อันนี้กุ้งเต้นอู
<laughs> เซาเต้นแล้ว
้ กุ้งเต้นกว่าสิตั้งกองได้เศร้าเต้นแล้วครับแล้วบ่เป็นหยังครับยังสดๆอยู่เต้นแน่บ่เต้นแน่ก็สร้างมัน
เอฟซีขอมาว่าให้บ่าวต้อมกินก้อยกุ้งเต้นให้เบิ่งมันเซาเต้นแล้ว
อู้ เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
มาเด้อค่ะ มาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ก็ได้ผักกับผักแกล้มมาหลายอย่าง
ตั้งกล้องก็ยากแน่อยู่โอ้ย
<laughs>
เบื้องหลังซ้ำสิได้เอ้าแซ่บๆครับมื้อนี้มื้อนี้ก็สิเป็นเมนูแซ่บเมนูเด็ดก็สิเป็นแกงหน่อไม้แกงหน่อไม้ใส่อันเห็ดเฟืองแกงหน่อไม้ใส่เห็ดเฟืองแล้วก็สิใส่ยอดยอดผักหวานแหน่อ่อนๆเลยสวยนี่ของพ่อใหญ่เพิ่นปลูกอยู่ข้างเฮือนนี่แหละไปลักเอามาลักเอามาแกง
<laughs> เอ้าอย่าเว้าโดนหลายฟ้าวกิน
สู่กันกิน ครับ อ้าวกินเลย
กุ้งมันเซาเต้นแล้วนั่น
สดน้ำแกงหน่อไม้นัวๆก่อน
มาค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมากินแกง
อู้ นัวคักครับ
แกงหน่อไม้แซ่บๆนำกัน
มา แซ่บๆเลยครับสำหรับผักกาดผักแกมก็สิมี
มาค่ะ
อันนี้ผักสมมงอันนี้ผักกระโดนกระโดนก็สิเป็นกระโดนน้ำครับ กระโดนน้ำ
เอา จะไปพรกินเลยเด้อ
ผักสไลด์กินเลยกินเลยกินเลยผักสไลด์แล้วก็หัวหอม หอมสิเป็น หอมเฒ่าแม่คือเก่าครับหอมแม่เฒ่า
<laughs>
นี่
อืมอืม
มัดมัดแล้วไม่ไหมมัดแล้วไม่ไหมหอมหัวเย้ยคักเลย หัวเย้ยครับมื้อนี้ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้เพิ่นจักหน่อยครับ หอม หอมนี่ก็ขายครับขายขายโลละห้าสิบบาทครับโลละห้าสิบบาท เอฟ ซี บ่ต้อมทางไกลทางใกล้สนใจก็สั่งได้ครับ หอมแดงหอมแดงเมืองศรีสะเกษหอมแดงหนองตอหมู่เฮาเนาะ
พอค่ะค่ะแต่โฆษณาขายหอมกินเลยแหล้ว
ครับ เอากินเลยกินเลยเดี๋ยวบ่ต้อมสิโฆษณาหอมมื้อนี้เอาหอมมาขายนำมื้อนี้ก็มีหลายครับมีหลายมีประมาณอยู่เกือบพอร้อยโลพุ่นละมีอยู่เกือบพอร้อยโลเนาะสาวพรเนาะก็ขาย
<laughs> มาค่ะ
โลละห้าสิบครับมัดมัดสวยๆงามๆแบบนี้เลย มัดให้เรียบร้อยฝีมือ ฝีมือผู้เฒ่ามัด มีแต่ผู้เซียนๆอ่ะอ่ะสำหรับโฆษณาขายหอมแล้วก็กินข้าวแซ่บๆนำกันกับบ่าวต้อมครับมื้อนี้เอ้าแกง
<laughs>
อุ้ยแกงแหนงหน่อไม้มาสำหรับแหนงหน่อไม้นี่ก็สิไปทุบๆทุบจักหน่อยแล้วก็มาแกงบ่ต้องฝานเนาะมันค่อยสิแซ่บอู้อืมแซ่บคักแซ่บคัก
ใส่น้ำพอส่ำหนึ่ง
อืมตอนเฮ็ดเฟืองเฮ็ดเฟืองก็พอดีแซ่บๆเลยเฮ็ดเฟืองน้อยๆอืมเฮ็ดเฟืองตอนน้อยๆเนาะใส่พรกำลังเป็นไข่มัน
ไข่ไข่
ไข่เฮ็ดเฟืองมา
ไข่ เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาว่าให้บ่าวต้อมกินอันกุ้งก้อยโคโยตี้
มากุ้งเต้นครับมื้อนี้อู้กุ้งเต้นกุ้งเต้นใส่กับหอมผักขะแยะถึงถึงเครื่องเลยครับถึงเครื่องมื้อนี้กุ้งเต้นมาแซ่บๆครับแซ่บๆแล้วกันก็บ่าวต้อมมา
เด็ดทั้งสองเมนู
อืมแซ่บเลยอืมมาครับหอมแดงใหม่ๆเลยอืม
สามสิตั้งกล้องได้กุ้งเซาเต้น <laughs>
คุยคุยคำใหญ่ๆเลยมื้อนี้อู้อืม
แซ่บค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้ากินข้าวสวยๆ
ตอนหยอดผักหวานครับอืมคักเลยเนาะสามพันเนาะ
กำลังพอดีงาม
หยอดผักหวานอ่อนสวยๆเลยอืม
ผักหวานบ้านหรือผักหวานป่า
ผักหวานปลาครับ เป็นสายพันธุ์ผักหวานป่าแต่ว่าเอามาปลูก
อยู่หน้าเนาะ
เอามาปลูกไว้อยู่หน้า
แซ่บค่ะพี่น้อง
ถึงหน้าแล้งฤดูแล้งแบบนี้มันก็สิออกยอดครับ ออกยอดเพื่อถาฝน แต่ว่ามันบ่ทันมีฝนตกดอกครับ แต่ว่าหังผักหวานมันสิมักออกยอดยามนี่ออกถาฝนเนาะสายพรเนาะเขาเอิ้นผักหวานน้ำหมอก ผักหวานน้ำหมอกครับมันสิแซ่บมีรสหวานกลมกล่อม อืม แซ่บกว่าผักหวานหน้าฝน อิหยังก็สร้างเนาะที่มันเกิดหน้าแล้งนี่มันแซ่บ บ่ว่าสิเป็นหน่อไม้คือกันครับ หน่อไม้หน้าแล้งนี่อู้ แซ่บเด้อครับ บ่แม่นว่าบ่าวต้อมเว้าเอาเนาะสาวพรเนาะแซ่บอีหลี ของที่มันเกิดหน้าแล้งมันหายาก
ของ ของหายากมีน้อยเนาะ
ครับ มาแซ่บๆก้อยกุ้งก้อยกุ้งก็แซ่บคักมื้อนี้
กุ้งก็ออกหน้าแล้งอยู่
อืม
<chuckles> อืม
แจ่วผักกระโดน อืม ผักแจ่วก้อยกุ้งครับผักกระโดนน้ำบ้านหมู่เฮา มา
ไข่
อืม
ไข่เห็ดซำบ่ได้แซ่บ
มา อืม
เอาคำนึงนะ
มาครับแซ่บๆบัดนี้
บ่ขมเนาะหน่อไม้เนาะ
อืม
พอดีเนาะ แซ่บๆเลยค่ะ
พอดีแซ่บเลย
เมนูอีสานบ้านเราเนาะ บ่าวต้อม เมนูบ้านบ้านเนาะ
แม่นครับ มื้อนี้บ่าวต้อมได้มานำเสนอเมนู แซ่บเมนูเด็ดของอีสานบ้านเฮาครับ ก็คือแกงหน่อไม้ ใส่ยอดผักหวานครับแกงแหนงมัน แกงแหนงหน่อไม้ใส่ยอดผักหวานแล้วก็ ก้อยกุ้งมื้อนี้มาสองเมนูแซ่บๆมันมีสองอย่างก็เลยบ่าวต้อมก็เลยเอามาทั้งสองอย่างครับ มาสู่พี่สู่น้องกินนำกันแซ่บๆทั้งก้อยกุ้งทั้งแกงแหนงหน่อไม้เนาะ อืม แซ่บคักเลยแซ่บคักเลยบัดนี้ นี่ คุยคำใหญ่ๆ หอมกับแกะเอาอย่างนี้ อืม
หัวหอมก็มีหัวใหญ่ๆ หอมปลอดสารพิษเด้อค่ะ ใส่แต่น้ำหมักชีวภาพบ่ได้ใส่สารเคมีเนาะค่ะ แซ่บๆเลยมื้อนี้ ไข่เป็นตาออนซอนแรงบ่ตอบ
อืมครับแซ่บคักครับมื้อนี้สำหรับสองเมนูมื้อนี้ก็แซ่บคักที่เด็ดอาหารอาหารอีสานบ้านเฮาเนาะที่เด็ดเลย
แม่น
แซ่บคักมาขอบคุณ เอฟ ซี บ่าวต้อมทุกคนทุกท่านครับที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคนที่กดแล้วก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่บ่ได้กดกำลังเบิ่งกำกำลังเข้ามาเบิ่ง
<laughs>
กำลัง <coughs> กำลังเบิ่งกำลังส้มกะฝากกดไลค์กดแชร์ครับ
พี่น้องบางคนกำลังรู้เนาะ <laughs> ก็สำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ถามเข้ามาหลายเนาะว่าสาวใบพรกับบ่าวต้อมอยู่บ้านใดก็อยู่บ้านหนองตอเด้อค่ะ
ครับบ้านน้องต่อครับ
ขอบคุณ ขอบคุณทุกผู้ทุกคน ขอบคุณกำลังใจทุกทุกท่านเนาะค่ะที่คอมเมนต์แล้วก็กดไลก์กดแชร์ให้
ครับสำหรับสุดท้ายก็ฝากขายหอมอีกเทื่อนึงครับหอมแดงงามๆหอมแดงหนองต่อครับรับประกัน
<laughs>
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากบ่าวต้อมครับบ่ได้ฉีดสารเคมีเลยบ่ได้ฉีดยาใส่แต่ฝุ่นแต่ปุ๋ยตามประสาบ้านหมู่เฮาปลูกเลยเนาะครับเนาะครับโลละห้าสิบบาทครับมัดเป็นจุกให้เรียบร้อยเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้เลยครับห้าสิบบาทเนาะโลนึงห้าสิบบาทครับอันนี้ก็สิเป็นโลครึ่งครับอันนี้โลครึ่งพวงนี่สิเป็นโลครึ่งจุกนี่โลครึ่งฝาก เอฟ ซี ผู้ใดต้องการหอมต้องการซื้อหอมก็ทักหาบ่าวต้อมได้เนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี บ้านเดียวกัน เอฟ ซี ทางไกลทางใกล้กรุงเทพกรุงไทยภาคใต้ภาคล่างครับขอบคุณหลายๆครับมื้อนี้สำหรับเมนูนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะสาวไพพรเนาะ
แม่นค่ะ
พบพ้อกันกับบ่าวต้อมในคลิปหน้าคลิปใหม่ได้เลยครับมาถ่าลุ้นกันว่าบ่าวต้อมสิได้เมนูเด็ดๆอาหารอีสานเด็ดๆแซ่บๆตัวใดมานำเสนอพี่น้องอีกครับถ่าลุ้นกันครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้กินหมูมามก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะ
ครับ ไปลาไปก่อน
อะ